ท่านทองดีหนองยางครับ สรรพคุณพินนารามีค่ายิ่งอ้าวนี่อันนี้ สรรพคุณพินนารามีค่ายิ่ง ผิวชายหญิงนุ่มนวล ชวนหลงไหล ฟังรายการ ท่านนวัตที่จัดไป อ่อนกว่าวัยเพราะผมใช้พินนาราทาผิวเอ่ยโอ้โห นี่เนี่ย นี่คำกลอนจากท่าน อาจารย์ทองดีครับเป็นตามคำกลอนของท่านเลยท่านใดที่ไม่เคยใช้นะครับ ท่านลองดูนะครับ เพียงขวดละ290นะครับเป็นเซรั่มน้ำมันมะพร้าวซึ่งน้ำมันมะพร้าวเนี่ยทุกท่านรู้ดีว่าตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับเป็นมีสรรพคุณเป็นวิตามินที่ นะครับบำรุงผิวท่านดูหน้าตาผมก็ได้นี่ นะครับ อายุเท่าไหร่เนี่ยหลัก50ใกล้เกษียณแล้วครับเนี่ย นะครับยังดู เปล่งปลั่งเหมือนกับวัยรุ่นอายุ หลัก30เลย ถ้าไม่เชื่อไปดูใบหน้าท่านอาจารย์ทองดีดูท่านใช้ประจำ นะครับมันช่วยให้ผิวพรรณเราดูเต่ง ชุ่มน้ำครับ แล้วก็ รอยย่นสมัยก่อนผม รอยย่นตรงหน้าผากเนี่ยผมมันชอบคนเป็นคนหยักคิ้วอ่ะยักคิ้วแล้วมันจะยอยย่นตอนนี้มันเลือนลางไปแทบมองไม่เห็นเลย ตีนกาสมัยก่อนเนี่ยเยอะมากนะครับตั้งแต่อายุช่วง45ปีนี่ เยอะมากผมไม่เคยใช้อะไร นะครับเวลายิ้มมาเนี่ยโอ้โหแห้ง ตอนนี้มันยิ้มแบบสบายเลยเดียวสิ มันแทบจะไม่มีไม่เห็นอะไรเลย นะครับราคาถูกครับ2ขวดขึ้นไปส่งฟรี มีปลายทาง นะครับไม่คิด ปลายทางก็ฟรีด้วย 3-4 ขวดขึ้นไปราคายิ่งถูกโดยเฉพาะ4ขวด999 บาทตกขวดละ250เอง ถ้า10ขวดก็ถูกลงไปอีกนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ แล้วก็สั่งซื้อมาแล้วสั่งซื้อสั่งยังไง นะครับก็ท่านสามารถไปกดติดตามเพจ Facebook ชื่อนวัตจัดไปชื่อเหมือนช่อง YouTube นี่แหละ นะครับพอไปกดติดตามแล้วท่านก็สามารถที่จะพิมพ์ในกล่องข้อความแนะนำให้พิมพ์ในกล่องข้อความนะเพราะว่าท่านจะต้องระบุชื่อที่อยู่เบอร์โทร นะครับเราก็ไม่อยากไปพิมพ์ในแชทนะครับ อยู่ใน ใต้ทั่วๆไปแล้วคนอื่นเขาเห็น นะครับเราก็ไปพิมพ์ในช่อง กล่องข้อความนะครับสั่งซื้อมาเลย นะครับขอบคุณท่านอาจารย์ทองดีที่ช่วยโปรโมทนะครับหลายคนที่เคยใช้นะครับ บอกต่อด้วยนะครับบอกมาในรายการนี้แหละนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกต่างประเทศนะครับอยู่ต่างประเทศขวดละเป็นพันนะครับ ราคา นี่คนไทยผลิตเองเป็นเซรั่มน้ำมันมะพร้าวพินนารานะครับมาต่อขอบคุณท่านอาจารย์ทองดีมากครับ ท่านสมคิดครับสบต.กำหนดผู้ช่วยหาเสียงไม่เกินกี่คนครับไม่ได้กำหนดจำนวนครับเอาให้ที่เหมาะสม อย่างบ้านเราเนี่ย 40-50 หลังคาหรือ100หลังคาเนี่ย 4-5 คนไม่เกินนี้กำลังพอดี นะครับแต่ก็ไม่ได้กำหนดจำนวนหรอกครับแต่ต้องเหมาะสมนะครับ มาต่อท่านธนโชติครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจะลาออกหรือไม่ครับจะเป็นรองนายก ถ้าจะหาเสียงช่วย นายก ขอให้ลาออกครับ แต่ถ้าไม่หาเสียงเลยอยู่เฉยๆนายกได้รับการเลือกตั้ง แล้วค่อยแต่งตั้งอันนั้น ไม่ลาออกก็ได้ พอจะแต่งตั้งก่อนวันจะแต่งตั้งค่อยลาออกก็ได้ นะครับก็แล้วแต่ท่านนะ ถ้าจะหาเสียงช่วย ควรลาออกครับ มาต่อที่ ท่านต่อมาครับ ท่านสุพจน์ครับ ผู้ใหญ่บ้านมีเครื่องเสียงสามารถรับจ้างเป็นรถหาเสียงได้หรือไม่ครับ เฉพาะรถเนี่ย ได้แต่ผู้ใหญ่บ้านไปขับด้วยนี่ มันคงไม่เหมาะ คงไม่เหมาะ ถ้าจะให้คนอื่นขับ อันนี้ คงทำได้ รับจ้าง แต่ถ้าทั้งผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่บ้านทั้งไปรับจ้างด้วย อันนี้มันคงไม่เหมาะมันอาจจะมองได้ว่าไม่เป็นกลาง นะครับอาจจะถูกมองได้หรือถ้าล้ำเส้นไปขนาดถึงใช้ตำแหน่งหน้าที่ ไปหาเสียงช่วยอีกยิ่งสุ่มเสี่ยง นะครับถึงจะมีรถรับจ้าง ถ้าคนขับเป็นคนอื่น อันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าตัวเองไปขับเองด้วยเนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะโดนร้องเรียนได้นะครับ